จำได้ไหมใครเอ่ย จำได้ไหมใครเอ่ย คำใบ้ นักแสดงลูกครึ่งสาวมากความสามารถตอนนี้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกหนึ่งเลี้ยงลูกได้ดีมาก ทำเอาฮือฮากันอีกครั้งสำหรับภาพสาวน้อยหน้าสวยลูกครึ่งสาวที่มีออร่าโดดเด่นตั้งแต่เด็ก ซึ่งหนูน้อยคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนักแสดงสาวมากความสามารถแอนนี่ บรู๊คที่ตอนนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายน้องฑีฆายุเป็นหัวแก้วหัวแหวน ล่าสุดแอนนี่ บรู๊คก็ได้เผยรูปภาพย้อนวันวานในสมัยวัยเด็ก พร้อมบทสนทนาที่คุยกับน้องฑีฆายุไว้ด้วยว่า แม่เป็นนักแสดงเคยเรียนการแสดงไหมครับ ไม่เคยเลย นั่นอาจจะทำให้แม่ไปไม่ได้ไกลมากฝันแรกแม่คือนักร้องได้ออกเทป 10 เพลง ซีดี มิวสิกวิดีโอครบ 10 เพลงเดินสายทั่วประเทศ เพลงของแม่ขึ้นอันดับหนึ่งติดท็อป 5 เพลงคนเดียวดีกว่า แม่อยู่ค่ายโซนี่มิวสิก BEC เทโรค่ายเดียวกับพี่ทาทา ยังส่วนมากแม่รับแต่บทที่สนุกเป็นตัวเองไม่เครียด การเป็นนักแสดงให้อะไรแม่บ้าง ให้การเรียนรู้ระหว่างโลกของละครและโลกของความเป็นจริงแต่ท้ายที่สุด ตอนกลับบ้านแม่อยู่กับตัวเอง และแม่ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกแม่ชิน กับการอยู่คนเดียว แม่คุยกับตัวเองได้และมีความสุขแบบนั้นได้ น่างงไหมล่ะ เขาเรียก introvert มั้งสมัยนี้ ฉากที่เล่นยากของแม่ที่สุดคือ ฉากร้องไห้ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลย ต้องเอายาหม่องมาทาต้า ไม่เคยเรียนการแสดงชอบเล่นบทที่สุภาพ หรือไม่ก็ตลกไปเลยหรือเป็นตัวอิจฉาที่ตลกแต่สุภาพ ไม่ค่อยมีคนรู้หรอก เพราะว่าทุกคนติดภาพลักษณ์ที่คนเห็นภายนอกเท่านั้น You always judge the book by the cover anyways แล้วแม่คิดว่านักแสดงที่ดีต้องเป็นยังไง ต้องเล่นได้ทุกบทได้ ตามบทเรียนและทัศนคติของนักแสดงทั่วโลก แต่แม่เตือนนะสิ่งที่น่ากลัวของการเป็นนักแสดงคือเมื่อคุณเข้าถึงตัวละครแล้ว คุณสลัดมันออกได้ไหม นักแสดงหลายคนทั่วโลกเมื่ออุทิศตนให้กับการแสดงแล้ว โดย 100% ไม่มีตัวตนของตนเองแล้ว โดย 100% ถ้าสลัดได้ไปต่อได้แยกแยะได้โอเคนะถือว่าเป็นบุญ จริตการแสดงมีได้ตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงวัยรุ่นแล้วแต่จริต แต่อยากให้ถ้าน้องได้เป็นนักแสดงอยากให้มีความเป็นธรรมชาติบวกเทคนิคของการแสดงมากกว่าเป็นนักแสดงที่แสดงเป็นอย่างเดียว ปรึกษาการบ้านถูกคนแล้วละวิชาเสรีเขาหน้า